สวัสดีครับ ผมแทนไง ChanneL นะครับผม มาดูรถแมคโครครับผมย้ายงานลงมานะฮะ มาลอกนานะครับผม ต่อจากคลิปที่เอาต้นไม้ลงหลุมนะครับ ตอนนี้ได้ย้ายมาแล้วนะ มันย้อนแสงไหมครับ น่าจะย้อนแสงเลยนะ นะครับผม เดี๋ยวตัดไปดูตอนที่ แมคโครเดินไปทำงานอะไรกันนะครับ ผมจะซื้อไม้ไป นี่นะครับผม แมคโครก็กำลังจะไปขุดตรงไกลๆนู่นนะครับผม นี่นะครับผม ยกดินรอหกล้อแล้วหกล้อกำลังถอยมาดินนะครับ มีอยู่สองคันนะครับหกล้อไม่รู้จะมาเพิ่มอีกคันหนึ่งไหม นี่นะครับผมอีกคันหนึ่ง เห็นไหม นั่นนะครับผม ก็น่าจะลอกมาตามทางนี่แหละนะครับเนาะ ไปจนสุดนู่น ครับผมคันแรกก็ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปลงที่เทมพาไปลงไปดูที่เทเหมือนเดิมนะครับผม นะครับผม นะครับคันที่สองกำลังจะถอยมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวพาขึ้นคันนี้นะครับผมไปดูที่ที่ลงนะ ที่เท ครับผม อ่า นะครับผม ก็เดี๋ยวจะพาขึ้นคันนี้เลยนะครับผมไปดูที่เทเนาะ ตัดไปตอนถึงที่เทเลยละกันนี่นะครับผม ก็ถึงที่เทแล้ว
ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ เดี๋ยวมือนักกิโลไหนบัด
เนี่ยครับผมถึงที่เทแล้วก็รถไถดันดินเข้าไปด้านใน เนาะ นี่นะครับผม ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับผม เนี่ยครับผมก็หกล้อกำลังถอยขึ้นครับ
เอาใจที่เรา
นะครับผมหกล้อก็เทเสร็จแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม